งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับแขกรับเชิญชุดที่ 2 ของเรากันต่อนะครับ จากละครเรื่องเว้าวอนรักนะครับ ตอนนี้ไปดูตัวอย่างละครกันหน่อยฮะ
เรื่องมันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันเปิดอ่านพินัยกรรมของคุณพ่อแล้วล่ะค่ะ
ผมจะเริ่มอ่านพินัยกรรมแล้วนะครับ หลังจากเสร็จพิธีศพของข้าพเจ้า นางสาวเชิญขวัญราชมนตรี จะต้องแต่งงานภายในเวลา3 เดือน และให้สามีเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้า จนกว่านางสาวเชิญขวัญราชมนตรี จะมีอายุครบ 25 ปีบริบูรณ์
ฉันจำได้ว่าคุณน้าโกรธมาก โวยวาย
อ่ะแล้วตอนนี้แขกรับเชิญชุดที่ 2 อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับ ผู้จัดนำพามาเอง
ใช่แล้วค่ะ
เว้าวอนรักนะฮะ
ค่ะ วันนี้พาคุณตำจวด
จะตำรวจครับ
ตำรวจ
ตำรวจครับ
ช่วยเอาสองคนนี้ออกไปได้ไหมฮะ
หนึ่งกลุ่ม
ได้เลยทำไม
ไม่ปลื้มในละครไม่ปลื้ม
ไม่ปลื้มเลยใช่ไหมคะ
โอ้อันนี้ก็เลวเลวอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
ผมเป็นคนจำตรวจนะครับบอกตำรวจ
คุณตำรวจ
แม่พูดผิดพูดถูกแล้ว
สารวุฒิไกรวัฒน์
สารวัตรไก่วุฒิแม่
ตกลงในเรื่องไม่เล่นอย่างนี้เหรอ
เป็นไงล่ะ ไม่ครับไม่ครับจริงจังในเรื่องจริงจังในเรื่องจริงจัง
เป็นตัวที่คอยแบบว่าหากตกลงจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้
สืบ ก็คือหน้าเขาไงคือเขาชอบเอาชีวิตจริงมาเล่นไง
เอาว
คือเราก็เลยิดูไม่ออกว่าจริงๆแล้วดีหรือไม่ดีไง ต้องถามพาวแสงแข
แสงแขยังไงฮะมาถือให้พี่
ต้องถามมิตาว่าเขาดีไหมคะพี่ก็สงสัยอยู่
คือก็ยังไม่ค่อยไว้ใจตอนนี้ ใช่ ต้องรอดูต่อไป
ทำไมแต่เขาเป็นตำรวจนะ
ก็มีความแบบ เอ้ย จะมาอะไรแบบว่า เพื่อนเราหรือเปล่าแล้ว
คือด้วยความที่เขาเหมือนเป็นญาติของทางคุณชัยปอค่ะแล้วคุณชัยปอเนี่ยเขาร่วมมือกับสุชาดาทีนี้เขาก็เลยไม่ไว้ใจไงว่าคนนี้มา
ใช่
อ๋อ
ดีหรือมาร้ายแล้วด้ว่ยโง่เฮงดูโง่เฮงสิคะ
ใช เพราะก็ดูแบบเอาจริงๆถ้าดูอะเข้าใจว่าแบบลึกๆแล้วอยู่ฝั่งสุชาดา
ใช่
แต่เอาอันนี้ผมพูดในฐานะที่แบบว่ามีแฟนละครตัวยงดูอยู่เลยนะ
แม่เลี้ยง อ่า
ยายน้อย
คุณแม่
แม่เมียพ่อผม
เมียพ่อ
เขาดูแล้วคือ
ยังไงพี่ตุ้ยยังไง
เขาไม่รู้ว่าไอ้ตำรวจคนนี้มันมาหา
เผาแสงแข
คุณพาวแสงแขเนี่ยเพราะเหตุอะไรผมก็เลยบอกยายน้อยไป
เออ ว่า
ไอ้ตำรวจเนี่ยมัน
อ๋อจะเอานี่
จะยัดเยียดความเป็นผู้ให้เรา
เออ
พาวแสงแขอะไรเงี้ย
แล้วยายน้อยว่าไงยายน้อยว่าไง
เห็นว่าเอาเหรอจริงเหรอไม่รู้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่ก็เชื่ออีก
นอกเหนือจากที่มันจะมาสืบหาความจริงแล้วอะไรเงี้ย
ก็ชอบเขา
มันเริ่มปิ๊งปังเขา
สืบร้ายสืบรัก
นี่อะไรอย่าง
อ๋
นี่เป็นอีก
เงี้ย
อ
เส้นเรื่องหนึ่งที่อยากให้ตามเพราะเส้นนี้เขาจะเป็นเส้นกุ๊กกิ๊กสดใสคือคนนี้เขาก็จะพยายามแบบไม่เชื่อตลอด
ใช่
อ่า
คือไม่เชื่อว่าทุกสิ่งที่ทำไปที่ดูจริงจังเนี่ยคือน่าจะมีแผนร้าย
ใช่ไหมเพราะว่า
ที่ว่าจะจับเพื่อนเขา
พอไป ดูต้นทางของเขาก็เป็นแก๊งเดียวกันน่ะ
ไว้ใจไม่ได้แล้วคือเขาแอล้กับสุชาดาด้วย
โอ เอามีด้วย
ดูเหมือนมีแบบส่งตาอะไรกันอย่างนี้
นิดนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อย
เหมือนรู้กันอย่างนี้
ดูแบบ
แต่คือต้องบอกอะไรมากไม่ได้นะพี่อาร์นะต้องแบบเฉลยกันท้ายเรื่องนะว่ามันจะจบกันยังไง
อ๋อแล้วจบยังไง
มันก็จะเอ้ย เคลิ้มทำเคลิ้มทำเคลิ้ม
แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่เป็นแมว9ชีวิต
ฮะ
คนนี้ค่ะไม่ตายสักที
ใช่ ไม่ทำไมแบบเลวขนาดเนี้ย ไม่ความเร็วเนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่ไปฆ่าตั๊กแตนแล้วอะ
คือเข้มเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เวลาเขาฝากละครกันเนี่ยผมจะเป็นคนพูดอะไรไม่ได้เลยคือเขาฝากด้วยนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วเรื่องเป็นไง อย่าให้ผมพูดดีกว่าครับ พูดไม่ได้ครับ
ทำไมอะแจ๊คทำไม
คือมันเป็นตัวที่ ราชาเสือดำใช้มาหลอกเป็นตัวซ้อนอีกตัวหนึ่ง
อ๋อที่ใช้เป็นตัวแบบเขาเป็นอยู่ในแผนของเขาอะแต่ก็เป็นตัวสมุนน่ะ
ใช่แต่ตอนแรกอะหลอกว่าเขาเป็นราชาเสือดำ
อ๋อ
ตอนแรกคนเข้าใจว่า
เข้าใจ
ตอนหลังแมวดำ
นี่จับผิดกันมันเลยนะเดี๋ยวก็จับนู่นจับนี่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ราชาเสือดำคนนี้มีตัวหลอกเยอะ
พี่แก้วอ่ะเธอแทงพี่แก้วนี่แบบรุนแรงมาก
แล้วเวลาเขาเล่นอะเขาจิตมาก
จริงเหรอ
คือตอนที่เขาปรึกษาอาร์ตเขาแบบพี่อาร์ตครับแจ็คควรจะเล่นยังไงดีแล้วเขามาเดี๋ยวบางทีเนี่ยเขามาแบบแค่มาแทงอะนึกออกไหมฉากเดียวอะแต่เหมือนเขาแบบเขาทำกันบ้านมาดีแล้วเขาเหมือนแบบ
มัน
เหมือนพวกฆาตกรโรค
คนถึงเกลียดอะ
ไม่มันอยู่ระหว่างทำการบ้านมาดีกับหมอนัดแล้วไม่ไปอ่ะ แล้วก็เลยไม่ได้ยาช่วงนั้นก็เลยพอยาขาด
รับยา
จิตขึ้น
มันมีอาการ
คือก่อน
หน้าแบบตาแบบ
ถึงบทน้องผมถึงบท
ไม่คือแบบตอนที่ฉากที่จะไปแบบว่าฆ่า ตั๊กแตนคือเราเห็นอยู่แบบคือเหมือนเดินตามหลังเขาแป๊บเดียวเองอะ แวบไปอีกทีเอ้านอนนอนแองแมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบพระเอกมาพบ
สะกดรอยตามมานานแล้ว
มันเล่นยากด้วยนะครับ เพราะว่าคือเราต้องจิกหัวพี่ตั๊กแตน
แล้ว
เราก็โห คือเราก็ต้องเอาทีเดียวให้มันผ่านนะเพราะเราไม่อยากจะไปจับหัวเขาบ่อยๆ
อ้าวแต่ว่าไปพี่อาร์ตตั๊กแตนนอนตายสวยนะท่า
ระดับตั๊กแตนชลดานะคะ
นางมีท่านอนของนางนะ
ตายสวยหน่อย
แน่นอน
แม้จะเลือดออกปากแต่ก็ท่าสวยยังแบบท่าสวยอะไรอย่างงี้นะ
นางเป็นนางพญา
แล้วก็กับสารวัตรไกรวุฒินี่จะยังไงต่อฮะ
ก็ของผมครับ
เดี๋ยววันนี้ค่ะเขาจะไปสืบ ความจริงเพราะว่าคุณชัยปอฟื้นแล้ว
ความจริงจะปรากฏ
ใช่
ว่าตกลงว่ายังไงนางเอกเป็นคนทำหรือเปล่าหรือยังไง
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะปรากฏด้วยว่าเขาอะอยู่ฝั่งดีหรือฝั่งร้าย
จริงเหรอวันนี้จะรู้แล้วใช่ไหม
ก็ไม่แน่หรอก
เอาไม่แน่ถ้าเขาแบบถ้าเขาอะไรบอกอะไรนางเอกขึ้นมาก็จะได้รู้แล้วว่าตกลงมันจะร้ายหรือจะดีใช่ไหม
คืออาจว่าเขาร้ายไม่ร้ายแต่เขารัก
จริง
ยัดเยียดพอเป็นพวกนะเจ้า
ต้องรอดูต้องรอดู
พาวแสงแขนี่คือแบบ
ตกลงเอยเขาเรียกนะ
จะลงเอย
จะลงเอยตกลงเอย
พินัยกรรมมีแค่นี้เหรอ
จริงๆก็ไม่คิดว่า
คุณพ่อไม่ได้แบ่งสมบัติให้คุณแม่กับพวกเราเลยเหรอ
คือตำรวจเขาด้วยอะไรอย่างงี้
คือตอนแรกไม่ได้คิดจะจับเขามาคู่กันแต่ว่าด้วยความที่พี่เป็นคนที่พอเห็นเคมีอะค่ะเขาเล่นไปแล้วเขาก็เถียงทะเลาะกันไปไอ้นี่ก็มาตามสืบความจริงไอ้นี่ก็แบบ คุณเป็นใครคุณสารวัตรเป็นตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกวนไปกวนมาแล้วอาร์ตก็มีเคมีก็สุดท้ายเลยจับให้ได้กันซะเลย
ก็เลยรู้สึกว่า มันเรารู้สึกไงเพราะเรานั่งทั้งแบบบททั้งตัดอยู่ด้วยเราก็รู้สึกมันเห็นนะว่ามันมีเคมีอะไรบางอย่าง
แล้วถ้าของผมมันจะคล้ายๆของเข้มเหมือนกันคือ inner มันจะแรงจนแรงเกินจนพุ่มกับบอก ตุ้ยพี่แค่ให้จีบไม่ใช่จะไปปั้มเขา ตามันออก
ตาคือแบบ
คือจริงๆ
ตาเป็นยังไงตุ้ยตาเป็นยังไง
คือแบบแค่แบบแค่
จ้องแบบจ้อง
แบบตอนเนี้ยคือในหัวพาขึ้นห้องแล้วอ่ะ
เข้าใจ
จนผู้กำกับเขาต้อง
ตาจะกลืนกินแล้ว
เบาๆเบาหน่อย
คือ character คือหนึ่งคือต้องอยู่ในอาชีพคือเป็นคุณตำรวจสองคือผู้ชาย2495เขาจะเก็บฟอร์มหน่อยแต่อันนี้มาแบบตุ้ย AF อ่ะ คือแม่ผมจะเอาอ่ะ
ตุ้ยคือตุ้ย
หิวเหรอ
ใช่
หิวเลย
บางทีลืมไงบางทีลืมไง พอหิวแล้วลืมตัว
แล้วคือเล่นคือไม่ใช่เล่นไม่ได้แต่ว่าตาพี่เขาเจ้าชู้มาก
ตาเขาแพรวพราว
ผมไม่ได้เป็นคน
มันก็เลย
เลิกลักแล้ว
ไม่ เราเข้าใจว่ามันคือการแสดงให้คนดูสับสนเฮ้ยมันจะมาดีหรือมาร้าย
เมื่อกี้ค่ะน้องๆ girl group เนี่ยค่ะพี่ตุ้ยนั่งน้ำลายหก
เห็นละเห็นละเห็นละนั่งอยู่
ไม่เมื่อกี้คือนั่งอยู่หน้าสตูใช่ไหมพอเพลงขึ้นปุ๊บตุ้ยโผล่มาก่อนเลยคนแรก
แล้วก็มีเสียงขึ้นมาไอขึ้นมาเลย
เขาเป็นนักร้องเขาชอบอยู่แล้วดนตรี
น้องเกิน18อยู่
แซวกันเอง
ขึ้นมาเลย
แอบมาพูดเส้นเรื่องนิดนึง
เป็นยังไงนะ EP ที่23วันนี้แล้ว
เมื่อคืนก็เสียน้ำตาให้น้องนุชไปแล้วน้องแป้งมิตรชัยนะคะแล้วก็
อันนี้เขาก็ตามสืบสุดพลังเหมือนกันนะอยากรู้ออกไปทำอะไรกลางคืนก็โดนซะ
โดนซะเลยนะคะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคือทุกคนเข้าพระนครหมดแล้วพระเอกก็คือเขตคามเนี่ยต้องพาพี่แก้วเข้าพระนครเพราะว่าพี่แก้วอาการหนักต้องพามารักษาแล้วนะคะส่วนทางคุณตำรวจเนี่ยเขาก็จะเจอพี่ชายปอและเราจะเปิด <laughs> มีเรื่องที่เราจะเปิด
กำลังจะบอกเปิดก็จะพูดอีกเปิดจะบอกเปิดพินัยกรรมแล้วนะพี่
เราจะเปิดตัวละครลับ
อ๋อมี
ละครลับเหรอฮะ EP 23แล้วนะวันนี้
พี่กบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี ซึ่งจะเป็นตัวละครที่ต้องคอยติดตามดูใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะเปิดความสัมพันธ์ระหว่างพี่กบก็คือระหว่างพี่กบทรงสิทธิ์ระหว่างนางเอกพระเอกแล้วก็เฉลยบุตร
อ๋อแสดงว่าพี่กบมีส่วนเกี่ยวข้องกับ3คนนี้
ไม่รู้
อ๋อเหรอ
เสียงสั่นเลยโกหกไม่เป็น
ไม่รู้
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตอนที่เป็นตัวอย่างตอนต่อไปมีทิ้งไว้แล้วว่า ท่านชายกลับมาแล้วกระหม่อม
อ๋อ
เข้มก็เช่นกันกลับมาแล้ว
ยังไงเข้มเราจะเข้าพระนครกับเขาไหม
จะมีเนี่ยจะมีการแหก
เขาแหกคุกเป็นดอมทาเลโต้เลยเนี่ย
เขาแหกคุกมาแล้วค่ะ
เมื่อวานเขาแหกคุกแล้ว
เว้นไม่ได้สักวันเพราะว่าละครเรื่องนี้ถ้าหายไป EP นึงเนี่ยเดี๋ยวโดนหลอกแล้ว
สับขาหลอก
จะมีการสับขาหลอกตลอด
เดี๋ยวพี่ถามจริงได้เข้ามาในพระนครเดี๋ยวเขาไหมไอ้เข้มเนี่ย
เฮ้ยผมบอกแล้วผมพูดอะไรมาก
เขาพูดให้ได้
เขา
ราชาเสือ
มันไม่หลงเมืองหรอกอยู่แต่ในป่า
ก็คิดดูว่าจะมาหลงเมืองแล้วจะมาสร้างความเดือดร้อนให้พระนครอีกหรือเปล่าหลังจากที่ทำให้ภูพญารอวอดวายไปแล้ว ต้องมาวอดวายที่พระนครหรือเปล่าคือตอนนี้เส้นเรื่องจะกลับมาที่พระนครทั้งหมดเลยก็จะได้เห็นบ้านเมืองสวยๆเห็นชุดสวยๆแล้ว
แบบย้อนยุคในยุคนั้น
ใช่แล้วก็จะมีเส้นรัก
เส้นรักเพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะเปิดความสัมพันธ์ระหว่างชเลบุตรกับเชิญขวัญ ชเลบุตรกลายเป็นสามีเชิญขวัญไปซะแล้ว
เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
มันมีเหตุใช่ไหม
แล้วเขตคามหลังจากที่เห็นจดหมาย ว่าเชิญขวัญบอกความในใจไว้ ว่าจริงๆก็คือบอกรักนั่นแหละ แต่เพิ่งมารู้ว่าเขารัก ตอนที่สายไปเสียแล้ว
สายไปเสียแล้วพอคู่เนี่ยเขาตกลงไปแล้ว
พอสายไปเสียแล้วก็จะถามว่าจะรักกันกี่โมง จะกลับมารักกันกี่โมงเชิญ
จะกลับมารักกันได้อีก
ได้ไหม
เขตคาม
จบแล้วใช่ค่ะ
แล้วก็กับเราฮะ
คู่ของเราล่ะ
พราวแสงแข
แสงแขกับตำรวจจะเป็นยังไงฮะ
ชอบชื่อมากเลยชื่อแต่ละตัวละครเนี่ยนักแสดงจำกันยังไงบ้างฮะชื่อมันดูแบบ
ผมก็ไม่ยากนะเข้ม
เข้มไม่ยากไงแต่อันเนี้ยต้องจำคนอื่น
แขไงก็พราวแสงแขแล้วก็เป็นแสงแข
เรียกพราวเรียกพราว
เอาพราวใช่ไหม
แสงแข
ไม่ของผมมีเคยได้พูดชื่อยศถาบรรดาศักดิ์ครั้งหนึ่ง
ใช่พูดทั้งชื่อทั้งนามสกุลด้วย
ใช่พอปุ๊บเกกมลนะแล้วพอนึกไม่ออกใช่ไหมณหนองฮือณอะไรไป ก็ไปเอาเฉพาะตัวไปก่อน
ไม่เขาพูดว่าสวัสดีผมคือสารวัตรไกรวุฒิชลแมงแซ่แฮป
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอตุ้ย
มันจำนามสกุลไม่ได้
ไม่ได้
แล้วนางเอกก็ฮา
ก็ขำแตกตรงนั้นเลย
ยอมรับโดยดีมอบว่าจำไม่ได้
จำนามสกุลไม่ได้
ไปสารวัตรไกรวุฒิชลแมงแช่แว็บ
บางทีนามสกุลอาจจะคนเขียนมาเขียนมายาวอย่างนี้เนาะ
ยากมันยากคำบางคำมันยากครับ
เป็นชื่อของคน2495
ยุคนั้นเขาก็จะมีความยาวด้วยชื่อก็จะแบบแปลกๆเฉพาะตัว
คือคนยุคนี้ก็จะมีชื่อยาวแล้วก็แปลกเฉพาะตัวแต่เราก็จะคุ้นไงคะ
แต่ชื่อจะสมัยใหม่หน่อยสมัยนี้
แล้วกับเราก็ยังต้องตามเที่ยวอะไรเที่ยวขืออะไรเขาอีกไหม
เริ่มแล้วตอนนี้เริ่มเดินเรื่องแล้วเนาะ
มันจะมีเริ่มมีความแบบ น่ารักอะไรบางอย่างออกมา
มันจะเป็นคู่ที่จะเบรกอารมณ์
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมแบบ
คู่นี้จะน่ารักเลย ถึงตุ้ยจะน่ากวนก็ตามแต่ก็
มันน่ารักความแบบคู่นี้มีความแบบว่าเหมือนไม่ยอมพูดกันตรงๆเนาะใช่ไหมคะ
เหมือนรู้อยู่ในใจแต่ไม่พูด
แต่เราก็จะมีบทบาทกับคู่อื่นด้วยคู่ทาง
เขาเป็นเพื่อนเชิญขวัญเพื่อนสนิทกัน
ใช่ไหม
ที่ปีนัง
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เป็นน้องสาวของชเลบุตรก็คือน้องสาวพี่เพชร
ใช่มันเชื่อมกันไปเชื่อมกันมา
เกี่ยวข้องโดยตรงเวลาที่เชิญขวัญกับชเลบุตรเนี่ยเขาหมายกันเขาได้กันค่ะพูดนี้กันก็คือมาเป็นพี่สะใภ้นั่นแหละ
เป็นพี่สะใภ้ให้
แล้วก็ช่วยเหลือตลอด
แต่ในเรื่องคนดูติดตามรู้อยู่แล้วว่าเข้มอ่ะร้ายเร็วยังไงส่วนตัวตำรวจเองเนี่ยก็คือต้องลุ้นต่อไหมครับพี่อาร์ตว่าแบบตกลงเขาจะแบบไปเวไหนอะไรเงี้ยเพราะคนดูอ่ะจริงๆคนดูก็ยังแบบจะยังไงดีวะคือจะเชื่อก็รู้สึกไม่เต็มร้อยอ่ะ
ต้อยเอาจริงไหมจริงๆแล้วตัวตำรวจ คือดีมากแล้วเล่นง่ายมากคือชัดเจนตรงไปตรงมาก็เนี่ยตุ้ย
จริงเหรอ
AF ไง
เพราะเป็นตุ้ยใช่ไหม
ไม่ต้องอ่านอะไร
ใช่ไหม
ก็คุณตุ้ย AF
ตุ้ยอันนี้
คือจะบอกว่าเรามีลูกเล่นในการแสดงเหรอ
ทำให้คนลังเล
เขียนบทมาชัดเจนมาก
บทเขาตรงๆนะแต่เป็นเพราะตุ้ยนะ
ก็แค่จีบยังเลยว่าจะไปปั้มเขาแล้ว มันก็บางทีมันก็จะเป็นเส้นบางๆของการเบรก acting แทบจะไม่อยู่
คือไม่ได้ดูยากขาวเทาดำไม่ได้ดูยาก
ก็ถือว่าแบบเป็นลูกเล่นของการแสดง
ไม่เอาจริงแต่ตุ้ยยังรู้สึกมันจะใช่เหรอวะยังไม่เชื่อในตัว
แต่เอาจริงๆต้องยกเครดิตให้พี่อาร์ต้องยกเครดิตให้ผู้กำกับนะครับเพราะเขาจะคอยเตือนเคาะให้อยู่ในกรอบตลอดเพราะบางทีไอ้ตุ้ยเอมันจะมา
ไปใหญ่บางอะไรบ้าง
คือเขาก็จะคอยเคาะก็ดีใจที่แบบยังอ่านกันไม่ค่อยออกนะกันนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาคุมกับต้องมีถาดไว้อะไว้คอยเคาะพี่ตุ้ย
เคาะ พาม
พูดถึงกระแสตอบรับของแต่ละคนบ้างเอาพราวก่อนดีกว่าไล่จากนี้ไปเป็นยังไงบ้างจากคนพูดถึงเรา
ก็คือด้วยลุคในละครคือมัน ความสวยงามความลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เฮ้ยสวยมากแบบด้วยภาพต่างๆเนาะแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็บอกว่าเอ้ยดูเป็นเราอีกในเวอร์ชันหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่เคยเห็น
คนก็เซอร์ไพรส์แบบอยู่แบบดูน่ารัก
ดูคุณหนู
ใช่
ดูแบบคุณหนูแบบสมัยนู้นอะไร
สวยหวานมาก
นะฮะแล้วของตุ้ยล่ะครับแฟนๆว่าไงบ้าง
ผมโชคดีที่แฟนละครตัวยงจะคอยเช็คให้ดูทุกเรื่อง
คือ
ยายน้อย
ยายน้อย
เขาก็จะ happy แต่เขาก็จะใช้สิทธิ์ความที่ลูกตัวเองเป็นนักแสดงอย่างนี้ก็จะแบบอยากรู้ก่อน พอไม่เล่าแล้วงอนอะไรเงี้ยก็จะแบบเล่าบางๆให้เขาจริงเหรอเฮ้ยอย่างนั้นเหรออะไรอย่างงี้เขาก็จะนิดนึง
เล่าบางๆนี่หมายถึงคุณยายน้อยหรือตุ้ย
ตุ้ยเป็นคนเล่าให้เขา
เล่าให้ยายน้อยฟัง
บางๆให้ยายน้อยฟัง
แต่หารู้ไหมหลังจากนั้นเนี่ยยายน้อยเมาส์กับเพื่อนต่อนะไปเล่าใหญ่เลยสนุกเลยเพื่อนรู้หมดแล้วเป็นไง
ยายน้อยดูคนเดียวยายน้อย
แซว
ฉะนั้นผมก็มั่นใจว่าแฟนละครช่อง3ทุกท่านน่าจะสนุกสนานแบบยายน้อย
แล้วแฟนๆเราว่ายังไงบ้างครับกับ character ครั้งนี้
ก็ happy ครับก็จริงๆโลกโซเชียลทำให้คนเราใกล้กันมากขึ้นเขาก็มาสัมผัสกันใน IG นะฮะแล้วเขาก็ happy ว่า
คลิปเขาคนดูเป็นล้านเลยนะคลิป TikTok อะที่อาร์ตลงอะ
เป็นลม
เพราะเขาเป็นลม
เป็นลม
มีเหตุ
คุณตำรวจนอนน้อย
ใช่คุณตำรวจเขาไปจากพระนครแล้วไปภูพญาลอยแล้ววันนั้นก็คงไม่ชินพื้นที่เป็นลมซะอย่างนั้น
เป็นลมจริงเหรอ
จริงวิ่ง
ไปเลย
เช้านั้นเช้านั้นที่สระบุรี
มันมืดเลยใช่ไหม
มันวิ่งขึ้นมาแต่ยังดีที่แบบว่าทีมงาน
รู้ตัวทัน
นักแสดงด้วยกันเตือนว่าพี่ตุ้ยไม่น่าซีดอะไรอย่างนี้
เป็นกระดาษปากซีดเป็นกระดาษจนอาต้องเคี่ยนรถอ่ะเพื่อไปทันดูใจตุ้ยอ่ะ มันซีดมากคือไม่ใช่ตอนแรก
ใช้คำว่าดูใจเลย
แล้วคือดูใจเหมือนมันจะไปแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆ
ยังไม่ตาย
พี่อาร์ตตกใจดีอยู่กรุงเทพแล้ววิ่งขับตามไปสระบุรี
เขาบอกว่าผมจำอะไรไม่ได้เลย
จริงเหรอ
คือต้องไปนั่ง
สาเหตุจากอะไรตุ้ยพักผ่อนน้อย
น่าจะแบบว่ายังไม่ได้กินอะไรด้วยแล้วตอนเช้าคือมาถึงก็บู๊เลยฮะ
อ๋อเข้าฉากนี้เลยไม่ได้เตรียมตัว
ไอซีนที่มันนั่งอยู่หลังกระบะมันก็บู๊แล้วก็แบบมันพอในทางภาพเรา
ไอ้ฉากนั้นเหรอวันนั้นเหรอไอ้หลังกระบะแล้วโดนไล่ยิงอะนะ
ทางภาพมันประมาณ5ไม่ถึง5 นาทีแต่ทางการถ่ายทำมันล่อไปประมาณ 3-4 ชั่วโมง
เกือบครึ่งวัน
ใช่แล้วก็ผมก็ต้องไป
แดดร้อนนะเห็นในฉากแล้วแดดเปรี้ยงเลย
ก็ต้องยอมรับกับว่าบอกแล้วอย่าแก่ ก็เลยก็ต้องหันมาดูแลตัวเองพอสมควรเลยเพราะว่ามันยังไม่เจอบู๊นานมากอะแล้วแบบพี่อาร์ตก็จัดมาให้
แล้วกลางแดดด้วยค่ะแล้วนี่ก็เป็นคนไม่ทานข้าวเช้า
ทุ่งหญ้าโล่งๆอะเนาะ
แล้วกลางคืนเขาก็ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนด้วยคน
ใช่ครับกลางคืนก็ไปเปิดดูอะไรอะ
อะไรอะดูซีรีส์
เคิร์มยาวด้วยเราก็เคิร์มยาวด้วย
พี่แจ๊ค
อาแจ๊คกระแสเป็นไงบ้าง
ครับก็ดี
คนชมเยอะเลย
คือก็ ส่วนใหญ่คนจะเรียก คนจะถามครับว่าตกลงเป็นราชาเสือดำเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะคอยดูนะอะไรอย่างงี้ซะมากกว่า
แต่นี้ก็เฉลยแล้ว
ใช่ครับเฉลยแล้วจริงครับ
แล้วสุดท้ายอยากรู้มันจะมีความพีคในพีคคือเราจะหักอะไรกับราชาเสือดำบ้างไหม
คือ
หรือสุดท้ายก็ยัง
เก็บมันเนี่ยเข้มเนี่ย
มันเล่าไม่ได้หมดเพราะว่ามัน
สุดท้ายได้กับหวานใจแล้วก็มีภาคต่อได้กับน้องเมนิสาชนแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกราชาเสือดำ
จะพีคกว่านั้นถ้าเกิดว่าเข้มได้กับเจ้านี่จะ ไม่ดีมันครับพี่อาร์ตก็ไม่ดี
คือพูดเรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยผมอาจจะเฉลยไม่ได้เพราะว่าอยากให้คนดูไปดูแล้วมันจะสนุกนะแต่ว่า ที่อยากจะฝากจริงๆก็อยากจะฝากเรื่องของตัวละครแต่ละตัวมันมีจุดจบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมคนที่เขาทำเรื่องไม่ดีทำชั่วเนี่ยมันจะได้รับผลแบบไหนอันนี้ละคร
ใช่ไหมคะ
จะรับผลแน่นอนครับแต่ว่าหนักเบาเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำกันของแต่ละคนที่ได้ทำมานะครับ
พูดถึงเล่นกับพี่แจ๊บเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเล่นกับพี่แจ๊บนี่คือเราต้องคือการแสดงของพี่แจ๊บเนี่ยครับคือผมก็จะใช้พี่แจ๊บนำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับว่าเขาจะเล่นน้ำหนักประมาณไหนผมก็จะเล่นน้ำหนักไปตามเขาเพื่อจะให้มัน smooth เพื่อจะให้มันเป็นแบบ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันสนุกมากครับเวลาเราเล่นละครกับรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพี่บิ๊กพี่แจ๊บอะไรเงี้ยคนในกองเนี่ยถ้าเราเล่นกับคนที่เขา มีวัยวุฒิหรือว่ามีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยเราจะต้องดูโทนดูน้ำหนักเขาด้วยว่า
ใช่ไหมว่าจะยังไง
จริงๆแล้วเราเตรียมเราไป 100% เราไปแทงโป้งตรงนั้นมันจะดูแบบโอ้ยมันจะดูแบบ
ใหญ่ไปเล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ช่วงที่เขาสับขาหลอกนะคะช่วงแรกๆที่พี่แจ๊บเจ้าหน่อเมืองอ่ะเล่นเป็นคนดี
เราจะติดฉากแล้วนะครับเราถอยแต่ไม่รู้จะติดฉาก
ถอย ก็ช่วงที่พี่แจ๊บยังเป็นเจ้าหน่อเมืองเป็นคนดีอยู่เนี่ยเราก็จะบอกให้แจ็คอ่ะคือเหมือนหยอดให้ดูเป็นคนร้ายนิดนึงเพื่อปูมาว่าเฮ้ยคนนี้เป็นราชาเสือดำหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วเขาต้องคีบความใจดี เขาเล่นได้ดีจริงๆอ่ะตัวเข้มอ่ะจะรับเชิญแค่ประมาณ 3-4 ตอนเองแต่พอดีเล่นแล้วผู้จัดชอบก็เลยเขียนบท
ย
าวเลยจ้า
ก็เลยขอบคุณเลย
ใช่
ไปตายวาระสุดท้าย
ไม่ตายหรือเปล่าไม่รู้อ๋อจะมาเฉลยอะไรสปายอะไรบ้าๆนะ
แกล้งหยอดไง
งงมาก
ตัวเองจะมีแบบว่า action ใหญ่ๆไหมฮะหลังจากนี้
ตอนหลังนี้น่าจะ
ตั้งแต่เป็นลมก็คือไม่มีถ่าย action ติดตัดไปเลย
ปรับเลยพี่อาร์ต
แต่เขาเก่งนะเขาบุกไปรังราชาเสือดำคนเดียวเลยนะเป็นตำรวจคนเดียวที่บุกไปทลายรังโจรน่ะ
อย่าว่าแต่พี่อาร์ตชมผมก็ไปอวดกันแม่ แม่ไอ้ตำรวจมันช่วยเขานะเนี่ย ไปแบบเวอวดให้ยายน้อยดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยิงเจ้าหน่อเมืองให้จับเจ้าหน่อเมืองได้อะ เท่มากแต่พี่ไม่ให้น้องบูแล้วเพราะพี่กลัวตุ้ยผิด
เป็นลมแรงเดี๋ยวจะ
กลัวเป็นลมอะไร
กองไป
เดี๋ยวแม่น้อยด่า
ใจ
หรืออาจจะเป็นซีนบู๊ในโรงพยาบาลไปเลยมีอะไรก็จะได้
เอาเป็นสั่งแทนได้ไหมสั่งลูกน้องแทนได้ไหม
เป็นสารวัตรต้องสั่งเองแหละไม่ต้องบูเอง
พื้นที่ไปเจอแดด
ลงปุ๊บแล้วยืนแล้วแบบเอ้าเฮ้ยบุ๊กอย่างนี้ได้ไหมเราไม่ต้องลงได้ไหม เดี๋ยว
แล้วของเรา
เชื่อว่า
ของเราจะมีความอะไรยังไงต่อไหมฮะ
ก็จะมีเดี๋ยวมันจะมีความดราม่าตอนหลังด้วยเนาะว่าเป็นยังไงมันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นค่ะ
แล้วเราจะช่วยพี่ชายเรายังไงอะ
เดี๋ยวต้อง
เรื่องความรักเพราะตอนนี้เหมือนจะใช่แต่นะสุดท้ายยังไงกันนงมันทำให้มันคิดไม่ออกมันจะยังไงอ่ะ
ต้องรอดูมันจะมีแบบเฉลยตอนหลัง
สงสารนักแสดงมากเลยอ่ะคือทุกคนก็จะอยากถามว่าแบบสุดท้ายมันจะเป็นยังไง
คือความสัมพันธ์มันมาอีลุงตุงนังกันหมดกันพี่อาร์ตตอนเนี้ยอันนี้ก็มาแบบเป็นแบบน้องสาวของฉันเลยแล้วนี่นะหนุนอ้าวแล้วพระเอกอยู่ตรงนี้มันยังไงงงกันไปหมด
ตอนนี้ละครเริ่ม
ทำให้คนอยากรู้
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคือวันนี้อัดขอเลยนะวันนี้เพราะว่าวันนี้เราเจออีเวนต์ใหญ่หลายอีเวนต์มากแต่ว่าของเราอ่ะก็ใหญ่เหมือนกันเพราะเปิด peak ใน peak เพราะอย่างที่อาร์ตบอกว่าเปิดตัวละครลับก็คือพี่กบทรงสิทธิ์แล้วก็เปิดว่าท่านชายกลับมาแล้วกระหม่อมท่านชายคือใครท่านชายคือเข้มหรือเปล่าหรือคือสารวัตรไกรวุฒิหรือคือชเลบุตร ใครที่เป็นท่านชายหรือเป็นคุณชายปอ ใครกันแน่ที่เป็นท่านชาย
spoil ขั้นสุด
ที่บอกว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปจัดการเรื่องของคุณชายปอตกลงนางเอกจะเป็นคนแบบถูกกล่าวหาหรือเปล่า
ใช่คุณชายปอจะยืนยันที่จะอยู่ฝั่งสุชาดา หรือจะกลับคำเพื่อมาช่วยเชิญขวัญ ก็คือพีคในพีคก็คือ
หลายปมนะวันนี้
และที่สำคัญคือเขตคามกับชเลบุตรเขาต้องเคลียร์กันด้วยเพราะตอนนี้ก็กลับมาเป็นรักสามเศร้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชเลบุตรเขากลายไปเป็นสามีเชิญขวัญแล้วจากตัวอย่างเมื่อวานใช่ไหมคะเราเห็นตัวอย่างตอนต่อไปเขตคามเขากลับมาตามหัวใจเขาแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าเชิญขวัญ
เขาเป็นสามีภรรยากันแล้วจะมาตามอะไร
เขตคามจะมีอะไรที่จะมาสู้หรือจะยิ่งสู้แล้วยิ่งแพ้เพราะไปทำเคยทำอะไรไว้หรือเปล่า
ดูปมมันเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
อีกกี่ EP แล้วนี่
อีก8ค่ะ
อีก8 EP
จะจบแล้ว
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมีหลายอย่างให้ติดตาม
อีกอ่ะคิดดูดิว่ามันเข้มข้นได้อีก
เป็นละครที่ไม่สมกับชื่อเลยเนาะ
พอละครจบไปแล้วอ่ะคนที่ถามว่าต่อไปจะเป็นยังไงต่อผมจะดึงมานั่งคุยกันมาอยากจะเล่าแล้วมันจบแล้ว
มันจบแล้วไงไม่อยากรู้แล้วเขาดูในละครแล้ว
ถามจังเลยไม่รอดู on air
ได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
สามเมื่อไหร่มานั่งคุยกัน
ต้องรอดูกัน
อธิบาย
เอาอย่างนี้ดีกว่าคนดู
8 EP
คนดูสงสัยอะไรที่สุด ถามมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะตอบได้เป็นเรื่องๆไป
พิมพ์เข้าไปได้
ใช่ใช่ถามอันมาก็ได้ค่ะอาจจะบอกได้อันไหนบอกได้อันไหนบอกไม่ได้
อันไหนบอกไม่ได้ก็อ๋อรอดูค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันก็มีปมแต่วันนี้รู้แน่ๆวันนี้พีคในพีคแล้ววันนี้จะเปิดชะตากรรมเรื่องความรักของความว้าวอนรักด้วยว่าแท้จริงเนี่ยก็คือพรหมลิขิตนั่นเอง คำว่าพรหมลิขิตไม่ได้โปรโมทพรหมลิขิต rerun ที่กำลังจะมาต่อนะคะ
ไม่ใช่5 เมษายนนี้นะ
ไม่ใช่5 เมษายน
มันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้ความรักเขาได้มาเจออะไรยังไงกัน
คนนี้ค่ะต้องมาเกี่ยวพันกัน
มันจะเหมือนย้อนกลับไปทำให้เห็นนะฮะแต่ว่าอ๋อมันเกิดเรื่องราวอะไรไงสามคนนี้มาเจอกันได้ยังไง
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วใครจะลิขิตให้ ให้ใครมารักกัน และสุดท้ายคู่ไหนจะลงเอยเหมือนเดิมค่ะ
เออ
สุดท้ายจะเป็นเขตคามเชิญขวัญชเลบุตรเชิญขวัญหรือว่าเขตคามชเลบุตรหรือว่าสารวัตรไกรวุฒิกับเข้ม
หรือ
ไปเรื่อยแล้ว
ไปกับเขาด้วย
ผู้จัดเราก็ไปยาวอยู่นะ
ก็นั่นแหละฮะต้องบอกว่ายังคงเข้มข้นให้ได้ติดตามกันอีก 8 EP นะฮะสำหรับเว้าวอนรักนะฮะเวลา
ใช่แล้ว
1 ทุ่มตรงวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
เดี๋ยวให้นักแสดงแต่ละคนฝากหน่อยดีกว่าแจ็คกันเลยอ่ะ
ครับผมอาจจะฝากในเรื่องไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเฉลยหมดนะครับผมแต่ก็อยากให้ฝากดูละครเรื่องนี้เพราะว่า
อ่า
ละครเรื่องนี้เนี่ย <coughs> มันเป็นละครย้อนยุคก็จริงแต่ว่าในเรื่องของการกระทำของคนนั้นไม่แปลกกับยุคปัจจุบันเลยเพราะว่ามันมีทั้งคนดีแล้วก็คนชั่วซึ่งราชาเสือดำก็เป็นตัวแทนของคนชั่วที่พยายามที่จะเขาเรียกว่าหลอกคนว่าเป็นคนดีแต่สุดท้ายเนี่ยเขาเป็นคนชั่วซึ่งในปัจจุบันนี้โลกเราก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับคนที่ทำชั่วแล้วหลอกตัวเองเป็นคนดีเนี่ยสุดท้ายแล้วจุดจบเขาจะเป็นอย่างไรอันนี้น่าสนใจมากครับ
เออ เออพวกอย่างเงี้ยเนอะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ใช่อุ้ยเดี๋ยวนะขอโทษนะแจ็คพูดไว้ดีมากตุ้ยพี่ขอ
ครับผม คืออันนี้คือผมต้องขอเรียนไว้ก่อนเลยว่าจริงๆอะผมเริ่มอ่านบทเรื่องนี้ผมบอกเลยนะว่าอันนี้ไม่ใช่ละครเย็นมันคือละครหลังข่าว
เออ
เนื้อเรื่องมันมากมายเส้นเรื่องมากมาย
เออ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 
ที่มันน่าติดตามอ่ะแล้วก็
อ่าอ่า
บวกกับนักแสดงที่พี่อาร์ตเนี่ย คับคั่งมากพี่อาร์ตจับมาคับคั่งมาก
ครับ มากแน่นมาก
นี่ขนาดอีก8ตอนจะจบแล้วยังเปิดตัวละครใหม่อยู่
เออละครลับ
ซึ่งผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าทั้งเนื้อเรื่องและนักแสดงบอกเลยว่า เข้มข้นทั้งตัวนักแสดงแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องแน่นอนอยากให้ติดตามจนจบครับ
อืมครับของเราก่อนเลยครับคาริ
ค่ะก็ละครก็มาถึงที่แบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วพีคๆจะมีอะไรพีคๆอีกก็ต้องรอดูแล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนหนูชอบเรื่องนี้มากเพราะว่าอย่างหนึ่งคือการแต่งตัวหรือว่าภาพอะไรอย่างเงี้ยในยุคสมัยนั้นอะ
พีคพีคเออ อ่า
หนูอินไปกับตอนนั้นใช่เพราะทุกอย่างมันสวยหมดมันแบบ
สวยเออ
นั่นอะค่ะคืออยากให้ติดตามเพราะตอนนี้มันจะมีทั้งหมดมันมีครบรสเลยเนอะ comedy มีดราม่ามีความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครอะไรเงี้ยมันก็จะแบบปรากฏมาเรื่อยๆอยากให้เราติดตามกันค่ะ
พี่อาร์ตครับปิดท้ายหน่อยครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคนดูทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ช่วย support และเป็นกำลังใจให้ละครเรื่องนี้เพราะว่าต้องบอกเลยว่าในขณะที่ on air เรารู้เลยว่าณตอนนี้เนี่ยมี content ดีๆที่ทุกคนแบบอยากดูมีอีเวนต์ดีๆที่ทุกคนอยากดูแต่ว่าแฟนละครก็ยังเหนียวแน่นด้วยการตามเส้นเรื่องวันนี้ก็อยากวิงวอนว้าวอนให้ดูสดกันนะคะว้าวอนรัก1 ทุ่มตรงค่ะส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะหลังจากวันนี้เรามาคุยกันเพราะวันนี้เราจะเปิดเรื่องเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ
รอติดตามก็ได้วันนี้แหละหลายปม
หลายปมเลยค่ะ
สนุกแน่นอนครับ
พี่จะไม่สร้างปมเพิ่มพี่สัญญา <laughs> ปมจะไม่หมดแล้ว
ต้องค่อยๆเคลียร์แล้วตอนนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ค่ะเคลียร์ไม่ไหวแล้ว
ก็ติดตามกันได้ว้าวอนรักนะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง4ท่านด้วยนะคะ